สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> โทษค่ะ โทษค่ะ 3-4 วันแล้วไม่ได้ทำคลิป วันนี้จะมาทำยำวุ้นเส้นให้กินนะคะ แต่ไม่มีอาหารทะเล อาหารทะเลหายากเลย เดี๋ยวนี้ฝนตกบ่อยแล้วก็ไม่มีกุ้งก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี มีแต่หมูอย่างเดียว วันนี้จะมายำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น นี่วุ้นเส้น มืดหน่อยนะคะ วันนี้มืดหน่อย นี่ก็มันจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ ที่มาเลก็ 2 ทุ่มได้อะ วุ้นเส้น นี่วุ้นเส้นนี่คือลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีมะนาว น้ำมะนาว น้ำมะนาว แล้วก็มีแครอท มีแครอท แล้วก็มีเห็ด ไอ้นี่เขาเรียกว่าเห็ดอะไร ที่ว่ามันอ้วนๆหน่อยอะ บอกไม่ถูก <coughs> ก็มีเห็ดนะ ก็ใส่ ไม่มีอะไรจะใส่ แล้วก็มีเห็ดนางฟ้าไม่มี ก็ใส่เห็ดแบบนี้ พริกขี้หนูนี่พริกขี้หนูที่บ้านเองนะคะ แล้วก็มีต้นหอมนิดหน่อย แล้วก็มีใบผักชี ผักชีฝรั่ง เรียกผักชี ผักชีเลื่อยใช่ไหม ใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อย แล้วก็มีหอมใหญ่ มะเขือเทศ ยำวุ้นเส้น แล้วก็มีหมูสับ หมูสับ แล้วก็เรียกว่าปลาแผ่นนะ ปลาแผ่น เขาเรียก ใช่ปลาแผ่นนะ เขาเรียกปลาแผ่นนะ แล้วก็มียำเลยนะคะ ยำเลยค่ะ ใส่วุ้นเส้นก่อน ใส่ผัก ใส่เยอะๆเลย ใส่ให้หมดเลย ใส่ผัก ใครใส่อะไรก็ได้แบบ แต่ว่ายำวุ้นเส้นก็ต้องใส่พวกเห็ดเลยนี่มันก็อร่อย มันไม่มีที่ตั้งอะ โทรศัพท์ไม่มีที่ตั้งก็ต้องแบบนี้ โอเคนะคะ ใส่ผักแล้วใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นรู้สึกว่าเยอะจัง <laughs> ลวกไม่ดูเมื่อกี้ รู้สึกว่าเยอะจังเลยวุ้นเส้น แต่ก็ชอบกินนะวุ้นเส้น ตัดให้มันยาวไปหน่อย แล้วเมื่อกี้ก็บอกแล้วนะคะจำได้นะคะ นี่ใส่วุ้นเส้นโอ้วุ้นเส้นเยอะจัง <laughs> วุ้นเส้นเยอะจังเลย ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ใส่หมูสับนะคะเพราะว่า Niyaไม่ได้ออกไปไหนค่ะไม่ได้ เพราะโควิด จริงจะใส่กุ้งด้วยแต่มันไม่กุ้งไม่มีขาย ไปดูแล้วที่ตลาดไม่มีอะไรเลยมีแต่ปลา แล้วฝนตกแล้วก็ไม่มี เรือก็ไม่ตรงใส่เรือประมงก็ไม่ออกไปหาไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วใส่หมูสับ นี่ค่ะ ใส่หมูสับใส่ผัก คือรสชาตินี้นี่รสชาติก็ใส่ผสมที่หมูสับนะคะมีใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำปลา ฮูลอใส่ฮูลอใส่น้ำปลาเมื่อกี้แล้วก็นี่ ใส่น้ำมะนาวอ่ะ ง่ายๆค่ะทำไม่ง่าย เสร็จเลยค่ะเดี๋ยวก็ชิม ตั้งหลายเดือนแล้วไม่ได้ออกไปไหนจริงๆน่าจะ เดี๋ยวถ้ามีว่างๆเดี๋ยวออกไปซื้อที่วางโทรศัพท์ ขาวางโทรศัพท์ ทำอยู่มือเดียว ก็หยิบจริงไงไป เว้ยกิมจริงไงอยู่ ยำวุ้นเส้นคลุกเคล้านะคะคลุกเคล้าให้กันแล้วก็เดี๋ยวก็ ถ้ามันไม่ เปรี้ยวไม่อะไรเราก็ใส่มะนาวได้เพิ่มเติมได้ พริกก็ใส่ไม่เยอะเพราะว่าลูกชายก็กินไม่ได้ก็เพิ่งไปฉีดวัคซีนมา แต่ก็ชอบกินยำวุ้นเส้นนะคะทุกคนก็ ชอบกินยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นก็มีใส่แครอท จริงนี่ใส่กุ้งก็อร่อยใส่กุ้งแต่กุ้งมันไม่มี กุ้งไม่มีอะไรก็ไม่มีเลย ก็มืดแล้วนะคะนี่มืดแล้ว <laughs> ทำมืดนะ ที่นี่ก็เกือบ2 ทุ่มแล้ว อันนี้2 ทุ่มได้ ทุกคนก็ทำเป็นอะนะ ยำวุ้นเส้นง่ายๆ ใส่ผักชีใบเลื่อย ผักชีนั้น ผักชี แบบผักชีมันไม่มีอะ แบบนี้ก็อร่อยได้ค่ะ เดี๋ยวชิมดูนะคะ ชิมดูว่ามันเปรี้ยวหรือยัง อร่อยมากเลย <laughs> อร่อยมากเลย ทำเองอร่อยเอง <laughs> ทำเองอร่อยเอง โอเคค่ะ เสร็จแล้วยำวุ้นเส้น เบื่อเบื่อก็ไม่รู้จะกินอะไรก็ยำวุ้นเส้นกิน เนี่ย อร่อยมาก ทุกคนก็ทำได้นะคะ ไม่ใช่ยาก แต่รสชาตินี้เรา นี่ก็ นิยาก็ใส่ที่เมื่อกี้ที่ว่าทำให้หมูอ่ะ ทำให้หมูสับสุกอ่ะ เราก็ใส่ไปเลย รสชาติปรุงไปเลย ปรุงแล้วก็มีใส่น้ำตาล แล้วก็มีใส่น้ำปลาแค่นั้นเลยค่ะ ก็ใส่รสดีนิดนึงก็ได้ แล้วแต่คนชอบ แต่ใส่น้ำปลามันก็อร่อยแล้ว คลุกๆ ให้เข้ากันค่ะ คลุกให้เข้ามัน ให้น้ำมันเข้าไปในเส้นถังวุ้นน่ะ วุ้นเส้นนะ วุ้นเส้น คนนี้เขาเรียกว่าถังวุ้น กระบู นี่ที่นี่เขาเรียกว่ากระบูตังวุ้น กระบูตังวุ้น เนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ ไม่รู้ ไม่ใส่กุ้งก็อร่อยค่ะ มีหมูสับแล้วก็มีปลาแป่นนิดหน่อย ก็อร่อยแล้วค่ะ โอเคนะคะ นิยาจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมก็อย่าลืมไปทำกินได้นะคะ <laughs> อยู่บ้านว่างๆ ก็ไม่มีทำอะไร ก็กิน นี่เป็นกินของเล่น กินแบบเล่นๆ ทุกคนอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิยาด้วยนะคะ นี่นิยาว่าจะใส่มะเขือไปด้วยเมื่อกี้ เนี่ยมะเขือ มะเขือนี่แช่น้ำ มะเขือนี่ปลูกเองเหมือนกันนะคะ มะเขือเปาะ มะเขือเปราะปลูกเอง แล้วคิดว่าลูกชายก็ไม่กิน แล้วเดี๋ยวนิยากินเอง ใส่นี่ใส่ต่างหาก เดี๋ยวก็ใส่นิยากินเอง โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปนิยา